หืม
สวัสดีจ้า สบายดีเนาะ ช่วงยามเช้าค่ะ ตื่นมานึ่งข้าวให้ กำลังสิเตรียมเฮ็ดแนวกิน
มื้อนี้อยู่บ้าน
จ้ะ พร้อมเอาบุญบั้งไฟ เบิ่งคะน้าอีก คะน้ามัดบักใหญ่ ซื้อปลาหมึกมาว่าสิผัดปลาหมึกเนาะ แต่อ้ายเห็นว่าอยากกินผัดคะน้าว่าซั้น
ผัดคะน้าแซ่บๆสู่กินแหน่
สิอันนั้นได้ก่อน ถ้า ถ้าข้าวสุก คะน้าก็งามงาม
อืม ต้นใหญ่ๆเลยเนาะ
จ้ะ
สวัสดียามเช้าๆครับผม
อ๋อมันใบอ่อนเนาะ
มีอิหยังขาดแหน่อ้ายสิได้ไปซื้อมาไว้
ก็ ก็พริกนั่นแหละ
ซื้อพริกเนาะ
แต่อยู่นี่มันยังน้อย
เดี๋ยวผมไปซื้อพริกมาให้น้องหงจะข้าวกันครับ
อ่า
น้องหง ซอยคะน้าทา นะครับ ไปรอบ้านเบิ่งบักพริกร้านใดเปิดแหน่แล้วเนาะ
นึ่งเด้ออยู่เปิดแล้วบ่
ไปเบิ่งจะข้าวแล้ว เลาะตั้งแต่เช้าเลย
เลาะบ้านแต่เช้า
ไปกันเลย ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วครับ เอ้ยเปิดแล้ว เอาบักพริกยี่สิบบาทครับ พริกสด พริก ไปกัน ถึงบ้านแล้ว อืม ผักคุณแม่ ชึบ
ถุงละจักบาท
ถุงละสิบบาท
ตอนนี้มาดิ
ถุงละสองถุง ใส่หมดแล้วล่ะ
กำลัง
อืม
กำลังจะซอยล้างคะน้า
นี่ครับขนาดแล้วแล้ว
จ้ะ ขวดจังไหนอะ
ตาถุงได้แล้ว
สงสัยได้ค่าขอด
<laughs> นะคะขอดถุง
ข้างเดียว
ผัดคะน้ากับทอดหมูบ่
ล้าง
คุณแม่ล้างหมูนะครับ ปั้นผ่ายังไงเด้อ
อืม ปูที่นอนกับผ้าห่มไม่เอาออกเมื่อคืนนี่
อ๋อ
เปลี่ยนชุดใหม่ก็เลยล้างอันซักชุดเก่าล้างว่าซั่น พอฝึกเนาะ
แม่ทำกับข้าวแต่เช้าเลย มาสอบทออยู่ร้านเนาะ เพราะอยู่บ้านบ่ได้ฟ้าวก็ได้ อยู่ไกลหม้องเฮ็ดงานครับ มื้อนี้หยุดมาเอาบุญบั้งไฟ หยุดร้าน
หยุดร้าน
บุญบั้งไฟอยู่บ้านนาคำน้อยอำเภอหนองศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
ทอด
ปิดร้านจากสองมื้อสามมื้อ
จ้ะ เห็นก็จะเฮ็ดงานคือเก่า
บ่ได้หยุดโทรงานเนาะ บั้งไฟบ่โทรงานได้
ตอนไม่ตอนทอด ทอดอีกแล้ว
ทอดแล้วไปกินง่ายก็เก็บไว้ได้ฮอดตอนเที่ยงนะ
ทอดหมูใส่กระเทียม
มีกล้องขอหน่อยอายวะล่ะ
นี่
เราลืมกล้องเขามันแต่ร้านเนาะ
ในเรือน มันไม่ทอดก่อน
เขาขึ้นอายแล้ว ขอเย็นน้ำหน่อยหนึ่ง
ลุกสี่โมงอัน ตีสี่ครึ่งนาฬิกาปลุก
อืม
นาฬิกาปลุกตีสี่ยี่สิบ ตื่นมาตีสี่สามสิบ พอตื่นมาบ่ทันได้มีผู้ใดทางนี้บ่มีผู้ใดตื่นในทางอาหาร
จ้ะ
ตื่นเสียงน้องหง กำลังกำแกงอยู่ในครัว
โอ้ยุงหลายเลยเด้อ นั่งอยู่ซื่อก็จับได้ตัวหนึ่งแล้ว
ฝนตกเด้
อยู่ติดปลายยาง ยุงหลายจักหน่อย ให้ไปเตรียมน้ำจากข้าวก่อนนะ
จ้ะ
เตรียมน้ำใส่กระติกไว้กัน เบิ่งกันเมื่อคืนซื้อน้ำแข็งมายังบ่บุนี่ ยังอยู่ ติดไปเฮ็ดงาน เปิดน้ำใส่ข้าวกัน น้องหงซอยเนื้อ แม่ตื่นมาแม่ไปฟันละมันต่อแล้ว ฟันละมันไว้ถ้าปลูก
ปุ๋ยให้หนึ่ง
อืม เดี๋ยวเบิ่งน้องหงซอยเนื้อเฮ็ดให้กินถ่ายครับ เปิดน้ำใส่ติกกัน
อืม น่ากินแต่เช้าเนาะ อ้ายุงไหม ยุงตัวใหญ่ๆ พอแล้ว
อืมสองเมนูง่าย
เอาอันแล้วอ้ายเอาเนี่ยไปไว้อันตู้อันเย็นทางในเรือน
ๆจ้ะ
ใส่กระเทียมพริกกระเทียมใส่
หืม ฟ้าไทย
อันนี้เป็นผงน้ำซุปเหรอ
จ้ะ พงน้ำซุปเฮ็ดไอ้ก๋วยเตี๋ยวเดิน
อ๋อ
นะครับต้มกาแฟต้มน้ำร้อนกินกาแฟกันบัดนี้ อยู่บ้านก็สิธรรมชาติจั่งซี้ครับมีโกบักนาวปลูกไว้ ใกล้ใกล้ป่าเตย ฟ้าเริ่มแจ้งจักหน่อยแล้ว
ไง
อืม ตำเครื่องปรุง
ค่ะ จะเผ็ดปะ
พอแล้ว
พริกยัง
อืม เด็ดเอาเตยจากสองยอดกันครับไปใส่ ตัวน้ำร้อนเนาะ พอมากินหอมๆ เห็นหกหกว่ามันยังนะครับ บักพริกกับบักเขือพานเกิดเอง ที่จริงสิเคลียร์ทางมันกว้างกว่านี้ครับแต่ว่าถ้า เบิด เอเบิดลูกเบิดหมากก่อนเนาะ ติดเลย โอเค อืมเอาเขามาใส่ข้างนอกเลย คั่วเขาบ่ได้คั่วล็อก คั่วล็อกหากุญแจบ่เห็น อันนี้ จึ๊บ ทอดหมูแล้ววันนี้
แม่จะทอดหมูเนาะ ต้องผัดคะน้านะแต่แซ่บแต่แซ่บ หอมห่วยๆเลย ปิดฝาไว้ก่อน กินแต่เช้าเริ่มเที่ยงที่บ่เย็น
จ้ะ
ทอดหมูเนาะ อืม น้องทอดหมูเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องหาจานมาใส่ก่อน
เสร็จแล้ว
นี่ เอาของเข้าขึ้นไว้แล้วบ่
เอาขึ้นแล้ว
จ้ะ
เตรียมของขึ้นรถแล้วครับคุณ
ได้ข้างหน้ากับทอดหมู
คุณแม่เปลี่ยนกระปุกให้ใหม่ว่าซั่น
<laughs> กระปุกนั้นปิดบ่ได้
จ้ะ ครับผมก็สิไปเฮ็ดงานแล้วเนาะครับ
จ้า น้องก็สิขอตัวนั่นแหละ ไปเฮ็ดแนวกินจักคราวบางทีสิผัดปลาหมึกไว้
จ้ะ
ผัดปลาหมึกไว้ให้พ่อเนาะพ่อไปอั่นประกาศอยู่ศาลา อันนี้ไว้เฮ็ดงานแล้ว
เอารถใหญ่ขึ้นไปครับมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้ใหญ่ไป
แม่น
โอ้โหรถใหญ่ไปว่าซั่นมื้อนี้
เพราะว่าสิให้พื้นที่เรือนได้โล่งจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าสิมากัน
แม่น้อยก็เอารถมาจอด
สิมากันหลายคนครับ
อ่ะ หม้องนี้ก็จะได้เอารถเอาหยังออกเพราะว่าจะได้ น้องก็สิกวาดกวาดหม้องนี้ออกจะได้คนมาก็ได้ปูเสื่อเนาะเช็ดน้ำขนมเส้น
จ้ะ ครับ เดี๋ยวไว้พ้อคลิปหน้าครับผม
อ่าสำหรับที่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ไป
บ๊ายบาย
ครับ เตรียมของขึ้นไปเฮ็ดงาน เต็มรถเลย ทั้งพัดลม ทั้ง ยากันยุงเนาะครับ หลายหลายอย่างเลยครับ เฮ็ดงานในป่าเนาะ กันจักหน่อย ยุงหลาย ไปเฮ็ดงาน ไปแล้ว